ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ມາພໍ້ກັບสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งที่ออกกำลังกายของตระการเนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวใต้ก็มีโอกาสได้มาเล่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งว่าสิงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีแบบศาลาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวลาวใต้สิพาพี่น้องไปเบิ่ง มีหม่องเอาอาหารให้ปลานำเนาะ ปลาดุก มีแต่ปลาดุก เฮาก็สิย่างพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ งามอยู่เด้พี่น้อง ที่แบบที่เฮาแนมเห็นก็ที่ออกกำลังกายเขาเนาะพี่น้องเนาะ แถวนี้ก็ที่แบบเขามาย่างเล่น แล้วก็เอาอาหารให้ปลานำเนาะ เป็นสะพานเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ งามงามเนาะ ตอนแลงๆ เด้อพี่น้อง ตอนนี้ประมาณนั้น 5 โมงครึ่งเนาะ 5 โมงครึ่งตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ สาวลาวใต้ก็มาเห็น โอ้ คืองามแท้เนาะ ถ่ายไปฝากพี่น้องก่อนนะว่า ก็ทางลุ่มมันก็สิเป็นมีบัวนำเนาะ สิมีหนองน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ กับสาวลาวใต้เนาะ งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิมืดเด้เด้อพี่น้องเนาะ สาวลาวใต้ว่า โอ้ สะพานหม่องนั้นก็งามดีเนาะพี่น้อง ตอนแลงๆ เนาะ มาเลาะเบิ่งก็โอเคอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ มานั่งพักผ่อนเนาะ ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ งามยังว่า เดี๋ยวสาวลาวใต้สิพาพี่น้องไปเอาอาหารให้ปลาเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ปลาดุกเนาะพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หลายอีหลีปลายังว่า ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ປາກະບໍ່ມີປາແນວອື່ນ ເພາະວ່າມັນເປັນອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍມີແຕ່ປາດຸກ. ຫຼາຍຫຍັງວະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຈົ້າຂອງ ອັນນີ້ເພິ່ນ ຄົນເຂົາຂາຍແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂາຍຫົວອາຫານປາ ເພິ່ນເລີຍມາເບິ່ງນຳເນາະ. ປາກໍຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນມາຍ່າງອອກກຳລັງກາຍກະຫຼາຍເນາະ ມີແຕ່ໄວລຸ້ນເນາະ. ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກະງາມດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລະມອງກັນ ໂອ້ ມັນໜີບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ປາໜີບໍ່ລະ ຊິກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນອັນນັ້ນເນາະ ຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສາວລາວໃຕ້ກະຂໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າມັກກະກົດໄລ ຖືກໃຈກະກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງ. ທີ່ສຳຄັນ ຝາກກົດກະໂຫຼງໃຫ້ສາວລາວໃຕ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງ ໄປເມືອ ເມືອພີ່ນ້ອງ ໄປ ຄ່ຳລະ.